สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาตอบคำถามนี้นะครับหน้านะครับมีฝ้านิดหน่อยนะครับอยากหน้าใสต้องใช้สูตรไหนนะครับถ้าหากนะครับต้องการใช้ตัว X 39 ในการแก้ไขปัญหาเรื่องของผิวพรรณนะครับเราสามารถที่จะทำได้โดยวิธีการนะครับให้เราแปะกระตุ้นนะครับที่บริเวณ ซี เจ็ด นะครับที่ท้ายทอยของเราจากนั้นนะฮะก็ทำการแปะที่บริเวณใบหน้านะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเน้นเฉพาะจุดนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือการแปะที่บริเวณท้ายทอยเป็นการกระตุ้นการทำงานนะครับทำให้ร่างกายนะครับผลิต stem cell นะครับตัวอ่อนที่จะไปใช้นะครับเปลี่ยนสภาพเป็นอวัยวะต่างๆเป็นเซลล์เป็นผิวหนังของเรานะครับและจากนั้นเราก็กระตุ้นเฉพาะจุดนะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือฮะเราจะมีนะครับโครงหน้านะครับที่เปลี่ยนไปครับผิวจะเรียบขึ้นนะครับแล้วก็หน้าก็จะกระจ่างขึ้นจากนั้นเรื่องปัญหานะครับริ้วรอยหรือว่า เขาเรียกว่าความผิดปกติของเม็ดเลือดนะครับที่ทำให้เกิด ฝ้าเกิดอะไรต่างๆครับก็จะค่อยๆจางหายไปครับนี่คือเคล็ดลับนะครับในการรักษาโดยวิธีนะครับ ธรรมชาติไม่ต้องพึ่งสารเคมีครับหรือเราสามารถที่จะ ใช้ครีมนะครับควบคู่กันได้นะครับเพราะว่าไอ้ตัวผลิตภัณฑ์ของเรา X 39 เนี่ยเขาทำงานจากข้างในออกมาข้างนอกครับในระหว่างนี้นะครับเราก็ใช้นะครับครีมกันแดดนะครับหรือว่าครีมที่ทำให้ผิวพรรณของเรานะครับนุ่มชุ่มชื้นนะครับได้นะครับใช้ควบคู่กันได้ไม่มีปัญหาครับโอเคนะครับสำหรับคำตอบครับสวัสดีครับ